สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะแป้งจะมารีวิว อัปเดตโบติดผม ห้า แบบในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิวการอัปเดตใหม่ล่าสุดในเกมซากุระนะคะทุกคน ในคลิปนี้ก็จะมีชื่อว่าอัปเดตโบติดผมทั้งหมด ห้า แบบนะคะทุกคน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ทางเกมซากุระเนี่ยก็ได้อัปเดตเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆ อัปเดตย่อยนะคะทุกคน ก็คืออัปเดตโบติดผมหรือว่ากิฟติดผมน่ารักน่ารักให้เรานั่นเองนะคะ ก็ตัวเกมซากุระเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ จะมีทั้งเสื้อผ้า แล้วก็มีตุ้มหู มีสีหน้าท่าทางต่างๆนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะ ตอนนี้นะคะก็ได้อัปเดตสิ่งที่แป้งรอคอยมานานมากๆเลยนั่นก็คือโบติดผมนั่นเองนะคะ จะเป็นโบที่น่ารักมากๆเลยนะ ครั้งนี้เนี่ยเขาได้อัปเดตมาทั้งหมดโบทั้งหมด ห้า แบบนะคะ ทุกคนมี ห้า แบบให้เราเลือกเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเราสามารถเปลี่ยนสีโบได้นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะไปหาตู้เสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคน ก็จะเป็นวงสีชมพูนะคะที่เปลี่ยนเสื้อผ้า นี่เลยในบ้านเรานะคะทุกคน แป้งลืมบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางเกมซากุระเนี่ยตัววงสีชมพูเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยก็จะอยู่ในโหมดไอเทมแล้วนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนเสื้อที่ไหน จะเป็นกลางถนน จะเป็นบ้านใครก็ตาม หรือเราจะสร้างบ้านขึ้นมาเอง แล้วก็ไปใส่วงสีชมพูที่บ้านเราเนี่ย ก็สามารถทำได้แล้วนะคะทุกคน เพียงทุกคนกดไปที่เมนูและ prop นะคะ แล้วเราก็จะสามารถเลือกวงสีชมพูวางไว้ที่ไหนก็ได้เลย อ่า ต่อมาก็ให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วมาที่ด้านล่างคำว่า hair accessory ต่อมานะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยเลื่อนมาที่ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะมีอัปเดตมาก็คือ Ribbon A Ribbon B Ribbon C Ribbon D และ Ribbon E นะคะทุกคน จริงๆเนี่ยมันก็จะมีรูปกุญแจมาให้เนาะ ทุกคนก็จะต้องดูโฆษณาหนึ่งอันต่อหนึ่งโบนะคะทุกคน หรือบางทีก็อาจจะไม่มีโฆษณานะ ทุกคนก็จะต้องไปปลดล็อกก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะสามารถใส่โบได้นะ นี่นะคะ อันแรกก็คือ Ribbon A ก็จะเป็นโบสีแดงเล็กๆแบบนี้เลย เป็นโบเบสิกเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ต่อมาริบบิ้น B ก็จะเป็นเหมือนกับอันเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะเพิ่มจากหางตัวโบเนี่ยก็จะเป็นสองชั้นนะ ต่อมาริบบิ้น C ก็จะเป็นแบบโบแบบเด้งๆโบซาตินแบบนี้นะคะ ตัวหัวก็จะเป็นแบบลายหัวใจอะไรประมาณนี้ ต่อมาริบบิ้น D ก็จะเป็นโบเหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าตัวหางจะยาวขึ้น ต่อมาอันสุดท้ายนะคะทุกคนริบบิ้น E ก็จะเป็นโบที่หางจะยาวขึ้นนะคะทุกคนแบบนี้เลย ส่วนตัวแป้งก็จะชอบริบบิ้น A ริบบิ้น B เนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสีเนี่ยก็มาแก้ได้ที่เมนู แล้วมาที่ Chara Edit Item Edit มาที่ Accessory Color แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีโบตามที่เราชอบได้เลยนะคะทุกคน เปลี่ยนสีโบได้แล้วก็สามารถขยับโบไปติดซ้ายติดขวาติดหน้าติดหลัง หรือว่าจะขยายโบให้ใหญ่ขึ้นเล็กขึ้นก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปนี้แป้งขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย